ผมก็จะอธิบายเรื่องการใส่แหวนครับผม การใส่แหวน ของผมก็คือ เอาด้านนี้เป็นด้าน ID นะครับด้านนี้เป็นด้านไอเสีย การใส่แหวนลานของผมก็คือผมจะเอาแหวนลานเนี่ยให้ตรงกับ ไอเสียตรงกลางเนี่ยเลยครับ แล้วก็คว่ำ ปลายเขามีแหวนลานเขาจะมีปลายนะครับปลายให้ยื่นออกไป นะครับอันนี้คือของเก่านะครับอันนี้แหวนลานของเก่า นะครับ แหวนลานของเก่า ผมก็จะเอาปลายอ่ะเขาคว่ำลง เขาจะมีปลาย คือสังเกตปลายดีๆครับผมเขาจะมีปลายของแหวนลานอ่ะ คือผมจะ ถ้าให้มองลักษณะอย่างเงี้ยผมก็จะเอาปลายแหวนลานอ่ะคว่ำลงอย่างนี้ เพราะแหวนลานเขาลักษณะ เนี่ยครับปลายแหวนลานเขาจะผมจะให้คว่ำลงหาลูกสูบอย่างนี้ผมจะไม่หงายขึ้นนะครับผม ปลายแหวนลาน แล้วก็ ส่วนแหวนกวาดน้ำมันที่ประกบกับแหวนลานก็คือเขาจะมีอยู่2ตัวประกบหน้าหลัง จุดต่อของแหวนซับน้ำมันอีกตัวก็ผมก็จะเอาไว้ ตรงนี้ครับผม ไว้ตรงข้ามกัน และอีกตัวหนึ่งแหวนซับน้ำมันผมก็จะเอาไว้ฝั่งนี้ ตรงข้ามกัน แล้วก็แหวนตัวกลาง เป็นแหวนอัดนะครับแหวนตัวกลาง ผมจะเอาไว้ด้าน ID ตรงนี้ครับผม ส่วนแหวนตัวบน แหวนตัวบนก็คือแหวนตัวนอกครับผมผมก็จะเอาไว้ด้าน ID เหมือนกัน ตรงข้ามกัน ก็คือให้มองเป็นรูปตัว X นะครับผมถ้าแยงมุมอย่างเงี้ยเป็นรูปตัว X ก็ประมาณนี้มีแค่แหวนลานตัวเดียวที่อยู่ตรงไอเสีย ก็ประมาณนี้ส่วน แหวนอัดเนี่ยเขาเรียกแหวนอัดหรือแหวนกำลังเนี่ย ถ้าให้คว่ำลูกสูบลงอย่างเงี้ย ถ้าให้ลักษณะลูกสูบลงอย่างเงี้ยผมก็จะเอาแหวนสมมุติว่าตัวเนี้ยเป็นแหวนอัด ตัวหนังสืออยู่ข้างบนอย่างนี้ครับผมสมมุติตัวหนังสืออยู่ข้างบนอย่างนี้ เนี่ยนะครับสมมุติตัวหนังสืออยู่ข้างบนอย่างนี้ ผมก็จะให้เขา อยู่ลักษณะอย่างนี้ครับผม ประมาณนี้ครับผมตัวหนังสือ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับวิธีการใส่แหวนของผม แล้วผมก็จะประกอบอย่างนี้เลยนะครับผมจะไม่ประกอบข้างในผมจะประกอบอย่างนี้เลยก็คือ ด้านนี้ ผมได้ใส่กิ๊บล็อกเข้าไปแล้ว ด้านนี้ผมใส่กิ๊บล็อกไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ใส่กิ๊บล็อกไว้แล้ว แล้วก็เตรียมเอา สลัก ลูกสูบเนี่ยใส่ไว้อย่างนี้ เดี๋ยวผมก็จะประกบแบบนี้เข้าไปในเสื้อสูบเลยแล้วค่อยเลื่อนไปดันใส่ข้างในเอาสำหรับผมผมจะใช้วิธีนี้ครับ เดี๋ยวผมจะประกอบเลยครับ ถ้าผมใส่อย่างนี้ผมว่าผมใส่ง่ายกว่าถ้าไปใส่ ข้างในมันใส่ลำบากครับผม ก็แล้วแต่ความถนัด แล้วก็ใช้ ไขควงแบนหรืออะไรแบนๆช่วยประคองดันให้เขาเข้า ใส่น้ำมันสักหน่อยครับเขาจะได้เข้าง่าย ทาน้ำมันสักหน่อย ก็โยกหน้าโยกหลังครับผมเอียงเอียงนิดๆหน่อยๆกดช่วยเขาเนี่ยครับเอาแล้วครับ เนี่ยครับผม จะใช้วิธีนี้ผมจะใส่ลูกสูบกับเสื้อสูบเนี่ยข้างนอก ก่อนที่ผมจะเอาลูกสูบแล้วไปใส่กิ๊บล็อกข้างในผมก็จะเอาถุงเพื่อ ปิดรูพวกนี้ก่อน เพื่อกัน กิ๊บล็อกเขากระเด็นเข้าไป เขาจะมีสลัก สองตัวเนี่ยครับเขาเรียกอะไร สลักสองตัวเนี่ยที่อยู่ด้านโซ่ราวลิ้นเนี่ย นะครับเขาอยู่ในนี้แล้ว อยู่ในเสื้อแล้ว ครับใส่สลักเรียบร้อยผมก็จะใส่กิ๊บล็อกครับผม ครับแล้วเราก็จะมาใส่สลักกิ๊บล็อกครับผม โอเคครับใส่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะลองเอาอะไรเคาะๆดูว่าสลักเขาจะหลุดไหม โอเค ขายครับ กิ๊บ เสาทะแยงมุมครับฝั่งนี้กับฝั่งนี้เป็นกิ๊บสลัก ผมก็เกือบลืมใส่เมื่อกี้ เดี๋ยวนะกิ๊บสลัก โอเคฝั่งนี้ใส่แล้ว ก็ ใส่ฝั่งนี้เข้าไป โอเคเราใส่ สลักเรียบร้อยแล้วกิ๊บสลักทะแยงมุม ประเกนอ้าวผมก็ลืมประเกนครับเพื่อนๆ ประเกน ตัวนี้ ประเกนเสร็จก็ตามด้วย ชุดวาล์ว ผมไม่ทากาวนะครับเพื่อนๆผมใช้ประเกนใหม่เอา เดี๋ยวถ้าทากาวเดี๋ยวมีปัญหายังไงเดี๋ยวก็ต้อง มาถอดยุ่งยากอีกเพราะว่าผมเองก็ยังไม่มั่นใจว่า พอเราประกอบเรียบร้อยแล้วจะมีปัญหาอะไรไหม ผมก็เลยยังไม่ทากาว ก็ ใช้ประเกนตัวใหม่แทนเอา เขาติดตรงไหนเอ่ย อ๋อลืมไปเขาติด สลักครับผมเราต้องดันสลัก กระเดื่องวาล์วให้เข้าไปอีก ผมก็ลืมเดี๋ยว ติดสลักกระเดื่องวาล์ว เนี่ยครับโอ้ ว่าทำไมเขาไม่เข้า เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมย้ายมุมกล้องอีก แป๊บนึง